ฮือฮาแมทภีรนีย์อวดความแซ่บแต่มีมือปริศนาโผล่กลางเฟรม สำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีย์โสดแล้วสวยออร่าขึ้นเป็นกองเลยค่ะ ยิ่งตัดผมสั้นแล้วด้วย ยิ่งสวยสับขึ้นไปกันใหญ่ ซึ่งตอนนี้แมทก็กำลังเที่ยวอย่างแฮปปี้อยู่ที่ทะเล โดยทริปนี้นางเอกสาวของเราก็เสิร์ฟความแซ่บแบบไม่ยั้ง ล่าสุดแมทก็ได้เผยภาพตัวเองที่มีสีหน้าแฮปปี้นุ่งบิกินี่อวดความแซ่บพร้อมกับระบุว่าอากาศจะร้อนไปไหนเนี่ยไปหาพี่ได้เปล่า แต่งานนี้มีมือปริศนาที่จับแก้มแมทอยู่ทำเอาฮือฮากันหนักมาก เพราะว่าทั้งคนบันเทิงและแฟนคลับต่างพากันแซวสนั่นเลยว่ามือใคร จะเป็นมือของเพื่อนๆ หรือว่ามือของใครกันนะ คอมเมนต์รัวๆเลยว่า มือ โห น่ารักสดใสมากเลยค่ะ แต่มือใครอ่ะ เขาห่วงนะ โอ้ แคปชั่นเลิศค่ะ แก้มแก้มใครนะ สรุปว่ามือปริศนาเป็นของใคร คงต้องรอฟังจากปากของแมทเองนะคะ